สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการ พ่นสารอาหารให้กับต้นยางพารากันนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับยางพาราที่เรารักษาหรือว่าเราดูแลอยู่ ส่วนมากเลยนะครับ วิธีการคือเราพ่น ให้ทั่วต้นรอบต้นทั้งหมดเลย นะครับแต่ว่าสำหรับคนไหนที่ อาจจะเหนื่อยนะครับอาจจะคิดว่าหนักเกินไปเราก็พ่นแค่หน้าหนึ่ง นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือให้พ่นจาก โคนต้นไปจนสุดมือ นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าวิธีการที่เราพ่นตรงนี้ หนึ่งคือ ยางหน้าตายเนี่ยนะครับจะเกิดจากเชื้อราส่วนมากเลยนะครับจะเกิดจากเชื้อราที่ อาศัยอยู่ในดิน นะครับเวลาที่เรา จะทำลายเนี่ยคือ การที่ต้นไม้เนี่ยเขาดูดสารอาหารหรือว่ากินปุ๋ยที่อยู่ในดินนะครับเขาก็จะดึงเชื้อราจาก ในดินขึ้นไปด้วยในท่อน้ำยางเขานะครับแล้วก็เราสังเกตดูว่าถ้ายางที่หน้าตายเนี่ย เขาก็จะเริ่มตายจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน นะครับต้นก็ค่อยๆแตกจากข้างล่างขึ้นมา แล้ววิธีการเนี่ยเราต้องฆ่านะครับกำจัดเชื้อราตั้งแต่อยู่ในดินแล้วก็อยู่ โคนต้น นะครับ วิธีการคือง่ายๆครับก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ไม่ได้ยากนะครับอันนี้สำหรับคนที่ อาจจะ ลำบากในการพ่นนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ จะพ่นกันจริงๆเขาก็จะพ่นประมาณนี้ นะครับแล้วก็ รอบโคนรอบต้น ครับอันนี้คือวิธีการที่ สมบูรณ์ที่สุด นะครับ เดี๋ยวเราจะพา ไปดูโซนโน้นบ้างนะครับ ก็จะพ่นประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเพราะว่า เราสามารถที่จะฆ่าเชื้อราที่อยู่ ที่โคนต้นนะครับ
ต้นนี้
อันนี้ถ้าเป็นยางหน้าตายแบบนี้นะครับเราก็จะพ่นรอบต้น นะครับ แล้วก็รอบโคนด้วย ครับผม เดี๋ยวเราจะดูข้างล่างอีกนิดนึงนะครับ มันก็จะมีต้นที่สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างนะครับ แล้วก็ มาดูต้นนี้ครับเนี่ย เมื่อเราพ่นใช้ระยะเวลาไปสักพักหนึ่งนะครับอยู่ที่ว่าเราใส่ปุ๋ยด้วย แล้วก็พ่นสารอาหารให้ด้วย ตรงเนี้ยเขาจะสร้างท่อน้ำยางขึ้นมาใหม่ เขาเรียกว่าการสลัด เปลือกนะครับเนี่ยเขาจะสร้างเปลือกขึ้นมาใหม่ ครับสร้างท่อน้ำยางขึ้นมาใหม่โดย ใช้แคลเซียมนะครับที่อยู่ในสารอาหารตัวเนี้ยนะครับในการสร้างท่อน้ำยางอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาเจ้าจะสามารถที่จะให้น้ำยาง เราได้นะครับ เราก็จะพ่นแบบนี้ ให้เขาด้วยนะครับ
คือบ่
ประมาณนี้นะครับ
คือบ่เว้าพ่นสารอาหารหยัง
โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ